ครั้งนี้เมล็ดพันธุ์แห่งความแค้น มันยังไม่สามารถเติบโตได้ อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะอะไรครับ เพราะคนในพรรคประชาชนหรือพรรคส้มหรือพรรคก้าวไกลเองได้ทำลายอนาคตการเติบโตของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ เช่น คุณพิธา ในกรณีด้อยค่าทางการ ในภูมิใจไทยก็มีคนมีความสามารถเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นท่านศรีหศักดิ์คุณสุภจีหรืออะไรนี่ก็ดีมีความสามารถแต่คนอื่นล่ะ เสือห้อยเสือยี่เสือตีเสือกลางทั้งหลาย เราต้องเอาพรรคประชาธิปัตย์ไปคานเขาไว้ ไปคานเขาไว้ หมายความว่าผมไม่ได้คนกรุงเทพผมเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าผมอยากให้คนกรุงเทพโดยเฉพาะสสเขต ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ระหว่าง ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์หรือพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ย ก็เลือกสสเขตพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนบัญชีรายชื่อจะไปให้ท่านอนุทินก็ไป จะไปให้อภิสิทธิ์ก็ไป จะไปให้พลเอกรังสีจะไปให้พี่ตุ๋ยพีรพันธ์ก็ไปแต่สสเขต สสเขต เลือกพรรคประชาธิปัตย์ให้พรรคประชาธิปัตย์ได้รวมสสเขตจากกรุงเทพรวมกับภาคใต้และรวมกับบัญชีรายชื่อที่จะได้อยู่ประมาณ10 กว่าคนเนี่ยให้มันเกิน50เสียง ผมขอแค่นั้นขอ50เสียงเพื่อให้เขานี่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าสมาชิกสภา1 ใน 10ของแต่ละสภา สามารถที่จะเข้าชื่อกัน ยื่นต่อประธานสภาของตนเอง เพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย ดังนั้น1 ใน 10ของสภาผู้แทนราษฎรก็คือ50ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร50คน เชื่อผมเถอะครับเราจะไม่ได้เห็นรองนายกรัฐมนตรีชื่อร้อยเอกธรรมนัส เราจะไม่ได้เห็น รัฐมนตรีที่ มีปัญหาเรื่องที่ดินการรถไฟเข้ามานั่ง เราจะไม่เห็นรัฐมนตรีที่มีส่วนไปเก็บค่าหัวคิว พวกไปหาเก็บผลไม้เบอร์รี่ลูกเบอร์รี่ลูกเบอร์รี่ป่าแถวสแกนดิเนเวียในที่กำลังฟ้องกันอยู่ เราจะไม่เห็นรัฐมนตรีที่ไปเซ็นสัญญา ทำ MOU กับเบนสมิธ เพื่อจะตั้งศูนย์คริปโตฟอกเงินครบวงจรในประเทศไทย เราจะไม่เห็นคนเหล่านี้ นั่งเป็นคณะรัฐมนตรีอยู่อย่างน้อย มันไม่มีอะไรดีที่สุดหรอกครับ มันไม่มียูโทเปียมันไม่มีรัฐในอุดมคติหรือ อุตมรัฐมันไม่มี เอาเท่าที่ได้นี่แหละ นี่ผมสื่อสารกับทุกท่านตรงไปตรงมาว่า กรุงเทพมหานคร เลือกสสเขตพรรคเดียว ถ้าจะพิจารณาภูมิใจไทย พลเอกรังสี หรือแม้กระทั่งพี่ตุ๋ยพีรพันธ์เนี่ยผมว่าเอาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปเป็นฝ่ายค้าน ส่วนบัญชีรายชื่อท่านรักพลเอกรังสีก็เลือกไปรักพี่ตุ๋ยพีรพันธ์เลือกไป อยากได้นายกอนุทินก็เลือกไปหรืออยากได้ อภิสิทธิ์ท่านก็เลือกไปแต่สสเขตล็อกไว้ที่พรรคประชาธิปัตย์ นั่นแหละครับถึงจะทำให้การตรวจสอบรัฐบาล3พรรค เพื่อไทยภูมิใจไทยกล้าทำ ตรวจสอบได้อย่างเข้มข้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้เท่าที่เป็นไปได้นะครับ ถ้าอย่างอื่นไม่มีเลย ดังนั้นผมจึงก็ขอย้ำว่า ถ้าจะเอาสูตรไม่เลือกเราเขามาแน่ ขอคนกรุงเทพมหานครเลือกสสเขตพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเลือกแบบยุทธศาสตร์เพื่อเอาประชาธิปัตย์ไปตรวจสอบรัฐบาลมีเสียงให้มันเกิน50เสียง นี่คือความตรงไปตรงมาของผมนะครับผมไม่มี วาระซ่อนเร้นอื่นต้องการไม่ให้มีรัฐมนตรีสีเทาไปนั่งอยู่ในครม.ส่วนมันอีกประเด็นที่เป็นประเด็นในหัวข้อที่พาดหัวเรื่องกันไว้วันนี้ว่าเลือกตั้งโดยความแค้นเนี่ย ก็มาจากยุทธวิธีของพรรคประชาชนนี่แหละ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับผม เป็นเสรีภาพของทุกท่าน แต่ผมมองว่าการโยนเมล็ดพันธุ์หรือปลูกเมล็ดพันธุ์ความแค้นความเกลียดชัง ลงไปในหัวใจของคนไทย มันไม่เป็นผลดีนะ ผมเคยอ่านนวนิยายเรื่องหนึ่ง อ่านนานแล้วนะครับ 20-30 ปีเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ในตู้หนังสือที่บ้าน นวนิยายเรื่องนี้ เขียนโดยแม็กซิมกอร์กี้ แม่ ถ้าใครเป็นนักปฏิวัติ ใครต้องการจะเปลี่ยนแปลงสังคม หรือต้องการจะทำลายการกดขี่ทั้งหลาย น้อยคนที่จะไม่ได้อ่าน ผมก็อ่าน แม็กซิมกอร์กี้แม่ Mother มันเป็นการเขียนเรื่อง ถึงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ชื่อว่านิรอฟนา นิรอฟนาเนี่ยเป็นผู้หญิงธรรมดาเป็นแรงงาน อยู่ในสถานการณ์การปกครองของพระเจ้าซา นิโคลัส ถูกกดขี่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่กลายเป็นว่า นิลอฟนาตัวเอกของนวนิยายเรื่อง แม่ของแม็กซิมกอร์กี้ได้ก้าวพ้นความหวาดกลัวขึ้นมา แล้วก็เป็นผู้นำในการต่อสู้ ทำลายการกดขี่ เป็นผู้นำที่สร้างความเกลียดชังให้กับระบบกษัตริย์ ของรัสเซียนำพารัสเซียไปสู่การปฏิวัติโค่นล้ม ระบอบกษัตริย์ของพระเจ้าซาร์นิโคลัสนี่นิยายเขียนอย่างนี้ผมก็อ่านจนจบนะครับ เป็นวีรสตรี สมมุติ ที่คิดขึ้น ในยุคสมัยที่ พรรค บอลเชอวิกซึ่งเอาลัทธิมาร์กซ์ มาใช้รณรงค์ในพื้นที่จักรวรรดิรัสเซียเพื่อโค่นล้มการปกครองของพระเจ้าซาร์นิโคลัสซึ่งเขาก็ทำสำเร็จ ดังนั้นเนี่ย เมื่อกลับมาดูสถานการณ์จริง ผมไม่รู้ว่า เป็นการ เดินเกมแบบเป็นไปเองหรือเป็นความจงใจที่จะนำบทบาทของนิรอบหน้าใน นวนิยายของ แม็กซิมกอร์กี้มาใช้หรือไม่แต่ผมดูเหมือนว่ามันจะเหมือนกัน เหมือนกรณีที่มีการ ใช้ทุกกระแสทุกสื่อ ทุก connection เชิดชูบทบาทของ ผู้หญิงอายุ 29 ปีก็คือสสไอรักชนก ศรีนอกเนี่ย ให้เป็นตัวแทนแห่งความโกรธแค้น ของคน ของมวลชน แล้วให้ความโกรธแค้นนั้นไปที่คูหา นำความโกรธแค้นไปที่คูหาแล้วกาพรรคประชาชน2ใบ พรรคประชาชนก็ได้ออก แคมเปญ กาส้ม2ใบรัฐบาลประชาชนเอาคำพูดของ นางสาวรักชนกไอศรีนอกเนี่ยที่บอกว่าเราทุ่มเททำงานส่วนหนึ่งเพราะโกรธที่เราขวาง การควบรวม True DTAC ไม่ได้ โกรธที่มีการซื้อไฟฟ้าเพิ่ม ทุกครั้งก่อนเลือกตั้ง โกรธที่ปลาหมอคางดำเรารู้ว่าเกิดจากใคร แต่ไร้คนผิด โกรธที่ตึกสตง.ถล่ม เพราะคอร์รัปชันแต่จับใครไม่ได้8 กุมภานี้ เปลี่ยนความโกรธเป็นพลัง กาพรรคประชาชน2ใบ กาเห็นชอบประชามติรัฐธรรมนูญใหม่ ให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ถูกครับ สิ่งที่ รักชนกไอศรีนอก พูดบนเวทีปราศัยทั้งหมด ถูกต้อง ถูกต้องที่ว่าไอ้ทรูกับดีแทคมันไปควบรวมกันได้อย่างไรและมันไม่ผิดกฎหมายได้อย่างไรเพราะมันมีกฎหมายห้าม มีอำนาจเหนือตลาด 25% แล้ว ก็ถูกอีกครับ นายทุนที่ผูกขาดไฟฟ้าในประเทศไทยจะได้รับสัญญาทุกครั้ง ก่อนที่จะมี การเลือกตั้ง เพื่อที่จะให้ ไอ้นายทุนไฟฟ้าคนนี้มันจ่ายเงินเลือกตั้งให้กับพรรคการเมืองที่อนุมัติให้ พูดถูก แล้วก็ถูกครับที่ไอ้บริษัทที่มันนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามามันไม่รับผิดชอบอะไรเลยแล้วมันยังฟ้องเขาอีก แล้วก็ถูกต้องครับไอ้ตึกสทงที่มันแก้แบบแล้วถล่มแล้วใช้เหล็กที่ไม่มีคุณภาพแต่มันยังไม่มีสุนัขสักตัว มารับผิดชอบเรื่องนี้เงิน ชีวิต เงินงบประมาณที่สร้างตึกชีวิตของคนงานก่อสร้างที่ดับสูญสลายไป สุนัขตัวไหนมันรับผิดชอบ ผมจึงบอกเลยครับว่า ในสถานการณ์นี้ เป็นสถานการณ์เฮือกสุดท้าย ของระบบทุนผูกขาด ครั้งนี้เมล็ดพันธุ์แห่งความแค้น มันยังไม่สามารถเติบโตได้ อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะอะไรครับ เพราะคนในพรรคประชาชนหรือพรรคส้มหรือพรรคก้าวไกลเองได้ทำลายอนาคตการเติบโตของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้เช่น คุณพิธา ในกรณีด้อยค่าทหารสสในพรรคประชาชนหลายคนที่ด้อยค่ากองทัพถ้าคุณพิธาและพรรคประชาชน บางคนสสบางคนไม่แสดงกิริยาท่าทางด้อยค่ากองทัพโดยเฉพาะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สิ่งที่คุณไอรัชนกศรีนอก ต้องการจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และพุ่งทะยานทำให้พรรคการเมืองนี้ได้รับเลือกตั้งถึง300ที่นั่ง ผมจะบอกพรรคประชาชน เดินมาถูกทางแล้ว และผมก็รู้สึกอึดอัดขัดหัวใจตั้งแต่ที่ตั้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ มาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วซึ่งผมว่าในสถานการณ์นี้ไม่เหมาะ เราต้องการคนที่มีลักษณะเหมือนโจออฟอาร์ค นั่นถึงบอกว่าต้องเลือกแบบโจนออฟอาร์คเลือกแบบสิริกัญญาคนที่ไม่มีผลประโยชน์ คนที่ไม่มีผลประโยชน์และเป็นคนที่ แข็งในอ่อนนอก แต่สิ่งที่ผมได้รับ จาก ผู้นำระดับสูงๆของพรรคประชาชนนี่บอกว่า ความเป็นตัวของตัวเองของสิริกัญญาเป็นอันตรายต่อการชี้นำอ้าว <laughs> อะไรวะผมก็สงสัยอ้าวอันนั้นก็ปล่อยผ่านไป แต่มานี่อีก ผมยังบอกว่าตราบใดที่ พรรคยังอยู่ภายใต้ความเป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ความโกรธที่คุณรักชนกศรีนอกได้พูดเนี่ยมันจะไม่มีผลเลยเพราะมันจะไม่ชนะ มันจะไม่ทะลุเพดานที่กำลังพยายามทะลุอยู่ ดังนั้นถ้าต้องการที่จะให้แนวทางเนี่ยต้องการให้ไอ้คนที่มัน อนุญาตให้ควบรวมดีแท็กมันไปใช้ชีวิตสุดท้ายอยู่ในคุก ไอ้ที่มันนำเข้าปลาหมอคางดำมันต้องไปอยู่ในคุกต้องชดใช้เป็นหมื่นล้าน ไอ้สัญญาไฟฟ้าจะต้องถูกทำลายเนี่ย นายทุนผูกขาดไฟฟ้าต้องไม่มี พรรคประชาชน ต้องเป็นตัวของตัวเองต้องเป็นพรรคที่ประชาชนเป็นเจ้าของจริงๆไม่ใช่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นเจ้าของ มันผิดพลาดตั้งแต่ไปเจรจากับทักษิณที่ฮ่องกงแล้ว และก็ผิดพลาดตั้งแต่แอบไปคุยกับอนุทินชาญวีรกูลจนกระทั่งโหวตเอาอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เพราะความเป็นเจ้าของ เขามีข้อ ที่จะต้องแก้ ซึ่งเป็นปัญหาไม่แตกต่างจากปัญหาของทักษิณชินวัตรเลย ดังนั้นการเอาพรรคการเมืองไปต่อรองเพื่อแก้ปัญหาส่วนตัวนั้นเป็นเรื่องที่ผิดเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่ต้องการที่จะทำให้คนที่ทำผิดในชาติบ้านเมืองนี้ถูกลงโทษ จำได้ไหมว่าเขาแสดงความคิดเห็นเรื่อง หัวสวว่าอย่างไง จำได้ไหมเขาแสดงความคิดเห็นเรื่องเขากระโดงว่ายังไงเขาไม่มีความกล้าหาญห้าวหาญ เทียบไม่ได้ กับฝ่ายที่ บอกว่าถูกตาหน้าว่าอนุรักษ์นิยมแบบผมนี่ไม่กล้าตำหนิไม่กล้าชี้ไม่กล้าบริภาคการหัวสว จนกระทั่งผมยังบอกเลยผมบอกไปจับเอาอยู่ที่โรงแรมที่อยุธยาในโทรศัพท์มันไปรวมกันตรงนั้นหมด เขาก็โดงก็ยืนยันเนี่ยกล้าบอกไหมกล้าพูดเหมือนผมไหมว่าถ้า อนุทินตั้งชัยชนกชิดชอบ เป็นรัฐมนตรีจะยื่นถอดถอนอนุทินไม่กล้า ดังนั้นการต้องการจะให้พรรคประชาชนเป็นที่พึ่งที่หวังจริงๆคุณเลิกเป็นเจ้าของพรรค คุณเลิกชี้นำ โดยใช้ผลประโยชน์ส่วนตัว เป็นเงื่อนไขต่อรองคดีความ เลิกได้ไหม เลิกได้ไหมเอาคดีความมาต่อรองนะ ถ้าเป็นอย่างนี้จะไปต่างอะไร กับสิ่งที่ ทักษิณชินวัตร และพรรคเพื่อไทยทำ ผมจึงสรุปในคุณรัชนกศรีนอกนี่พูดถูกหมด แต่อยู่ในสถานการณ์ที่ผิด มันจึงหาความสำเร็จไม่ได้ผมจึงยืนยันไงว่าตราบใดก็ตามที่พรรคยังไม่สลัดความเป็นเจ้าของพรรคของธนาธรออกไม่มีวันที่พรรคประชาชนจะ ได้รับการเลือกตั้งและจะได้เป็นรัฐบาล รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากจะให้ความโกรธเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดผลประโยชน์ต่อประเทศชาติคนที่ทุจริตคอร์รัปชันคนที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายได้รับการลงโทษ นั่นแหละครับคือการปล่อยให้พรรคการเมืองนี้เป็นพรรคของประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นพรรคที่ตั้งชื่อว่าพรรคประชาชนแต่มีเจ้าของชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มันก็จบสิครับ นี่ต้องตรงไปตรงมากันอย่างนี้ ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งส่วนตัวกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไม่รู้จัก ไม่เคยคุยกันแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต และก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะคุยแต่เราสื่อสารแบบตรงไปตรงมา เราตัดมายาคติออก ตัดความชอบส่วนตัวออกเห็นแก่บ้านเมืองเป็นหลัก ถ้าเขายังไม่จริงจังในการที่จะปราบ การทุจริตจริงๆเขาไม่จัดการจริงๆนี่ผมว่า ครั้งนี้นี่เอาพรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งดีกว่าที่จะมอบ หน้าที่การค้านให้กับพรรคประชาชนเพราะคุณค้านไม่จริง ค้านไม่สุดไง เอาละครับ ก่อนจบวันนี้มีเรื่องที่ทุกคนจะต้องไปฟัง นั่นคือการออกหมายจับสสภาคอีสานซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งอะ ที่บีบ สร้างกระแสบีบให้ตำรวจไปจับ ว่ารัฐมนตรียุติธรรมว่ารัฐมนตรีดีว่านายกด้วยซ้ำว่าทำไม พูดแล้วไม่ทำ เดี๋ยวเขาจะแถลงว่าจะจับใครกันวันนี้ผมก็จะขอลง การพูดคุยกันวันนี้จบการพูดคุย กันวันนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วก็พี่น้องก็ติดตามนะครับ